ในรอบปีที่ผ่านมา แม้ว่าทั่วโลกยังคงเผชิญความท้าทายจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ยังคงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สังคม และการดำเนินชีวิตของผู้คนทั่วโลก ทอท.ยังคงมุ่งมั่นบริหารจัดการท่าอากาศยาน เพื่อรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สร้างความมั่นใจในคุณภาพการให้บริการ ควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจ และการบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต โปร่งใส มีคุณธรรม และมีความรับผิดชอบต่อสังคม ตามหลักธรรมาภิบาล และการกำกับดูแลกิจการที่ดีอย่างต่อเนื่อง และเนื่องในวันต่อต้านการทุจริตของ ทอท.ประจำปี 2565 นี้ พวกเราชาว ทอท.ขอร่วมแสดงเจตนารมณ์ว่า
จะประพฤติปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตามหลักธรรมาภิบาล
จะประพฤติปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตามหลักธรรมาภิบาล
ยึดมั่นในความยุติธรรมกล้ายืนหยัดต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ยึดมั่นในความยุติธรรมกล้ายืนหยัดต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน
คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน
เพื่อธำรงรักษาไว้ซึ่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีของทอท.
เพื่อธำรงรักษาไว้ซึ่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีของทอท.
อันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ชื่อเสียงและความเชื่อมั่นของผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่าย
อันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ชื่อเสียงและความเชื่อมั่นของผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่าย
จนได้รับการยอมรับศรัทธาและไว้วางใจตลอดไป
จนได้รับการยอมรับศรัทธาและไว้วางใจตลอดไป
ในนามของคณะกรรมการบริษัท ผมขอขอบคุณผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้างทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริต ยึดถือผลประโยชน์ขององค์กรเป็นที่ตั้ง ร่วมกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้ปราศจากการทุจริตคอร์รัปชัน มุ่งมั่นพัฒนายกระดับการกำกับดูแลกิจการไปสู่แนวปฏิบัติอันเป็นเลิศในระดับสากล ซึ่งจะช่วยให้ทท.ของเราเจริญเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป
ทอท.ร่วมใจไม่ยอมไม่ทนไม่เฉยร่วมต่อต้านการทุจริต
ทอท.ร่วมใจไม่ยอมไม่ทนไม่เฉยร่วมต่อต้านการทุจริต